วันนี้ผมจะมาแนะนำ ยี่สิบสี่ indicator ที่ทุกคนสามารถเอาไว้ใช้ในการเทรดได้ ซึ่งผมจะแยกตามหมวดหมู่ดังนี้ ไม่ว่าจะเป็น indicator ที่เอาไว้ใช้หาเทรนด์ indicator ที่เอาไว้ดูโมเมนตัม indicator ที่เอาไว้ดู volatility indicator ที่เอาไว้ดู volume indicator ที่เอาไว้ดูว่าจุดตรงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วง sideway มันเป็นช่วงที่มีพลังในการเทรดหรือไม่ หรือ indicator อย่าง price action แม้กระทั่ง indicator Smart Money ผมก็จะเอามาให้ดูครับ รวมถึง Machine Learning หรือ indicator ประเภท เอ ไอ ด้วย ซึ่งผมได้รวมทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้แล้ว มีทั้ง ยี่สิบสี่ indicator และคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ใช้เทรดอยู่ในทุกวันนี้ เพราะทุก indicator ที่ผมกำลังจะพูดนี้มันมีประสิทธิภาพและใช้ได้จริงทั้งสิ้นครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเข้าที่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ช่อง ORC Crypto มี community ใน Discord ด้วย มีสมาชิกในกลุ่มกว่าหมื่นคน มีห้องอัปเดตความรู้ข่าวสารในโลกการเงินทุกวันเช้าเย็น มี trade setup ใบ้หวยส่งให้ทุกวัน และช่องพูดคุยอื่นๆที่สมาชิกทุกคนใช้เพื่อสื่อสารกันระหว่างทุกคนกับผม กดเข้ากลุ่มได้เลยเข้าฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ลิงก์อยู่ใต้รายละเอียดวิดีโอนี้แล้วพบกันใน Discord นะครับ ครับก็สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ORC Crypto อีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้ต้องบอกว่ามันเป็นคลิปที่พิเศษเลยครับ เพราะโดยปกติแล้วช่องของเราเนี่ย ก็จะสอนระบบเทรด สอน mindset สอน indicator ที่แยกเป็นแต่ละชนิดแต่ละชนิดไปถูกต้องไหมครับ แต่ในวันนี้ผมจะเอา indicator ทั้ง ยี่สิบสี่ ตัวที่รวมกันมาทั้งหมดแล้ว และแยกตามหมวดหมู่ที่ผมได้พูดไปตอนต้นคลิปเลย เอามาอธิบายให้ทุกคนดูครับว่าเฮ้ย indicator ที่ผมเอามาใช้ หรือว่าหมวดหมู่ไหนนะครับที่ผมมองเห็นว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันดี หรือตรงจุดไหนที่มันมีประสิทธิภาพ ทุกคนสามารถที่จะหยิบจับ indicator ต่างๆเหล่านี้นำไปเพื่อประกอบการเทรดได้ แต่ผมบอกก่อนว่าในคลิปนี้จะไม่ได้มาสอนลงลึกรายละเอียดอะไร แต่จะอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับว่า indicator ตัวนี้มันอยู่ในประเภทไหน และเวลาเราเอาไปใช้เนี่ยเราจะเอาไปใช้กับอะไร ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดก็อยู่ในคลิปนี้แล้วเลยครับ ถ้าเกิดทุกคนอยากจะดูคอนเทนต์แนวนี้อีก ผมรบกวนฝากกด subscribe ให้หนึ่งคนละ subscribe ได้ไหมครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ทีมงานและก็ผม ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเราไปเข้าที่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มต้นกันที่หมวดหมู่ที่หนึ่งอย่าง Trend Indicator Trend Indicator เนี่ยมันเอาไว้ใช้ระบุแนวโน้มของเทรนด์ครับ ซึ่งโดยปกติเราก็จะใช้ค่าเฉลี่ยหรือว่า เอ็ม เอ ในการดูแนวโน้มของเทรนด์ได้อยู่แล้ว แต่ในที่นี้นะครับผมจะเอา indicator ที่มันถูก enhance มาแล้ว ซึ่งมันจะมีความยืดหยุ่นกว่าในการใช้หาค่าเฉลี่ย แต่ก็ยังคงจะมีพื้นฐานมาจาก เอ็ม เอ นั่นแหละครับ เพื่อให้เราสามารถที่จะดูได้ว่าตอนนี้มันเป็นเทรนด์หรือไม่ ผมลืมแจ้งไปว่าเว็บที่ผมใช้ก็คือ tradingview นะครับ ใครที่ยังไม่มีเนี่ยสามารถเข้าไปได้เลยใช้ได้ฟรีนะครับ ให้ทุกคนคลิกที่คำว่า Indicator ตัวแรกเราจะใช้ตัว Alpha Trend ครับของคุณคีวานออสปิลกิกก็คลิกไปเลย ตัว Alpha Trend ตัวนี้เอาไว้ใช้ดูเทรนด์ได้ดีมากๆ ซึ่งมันมีพื้นฐานมาจาก เอ ที อาร์ และ เอ็ม เอฟ ไอ ก็คือ Average True Range กับ Money Flow Index ซึ่งหมายความว่านอกเหนือจากการเคลื่อนไหวของราคาแล้ว เจ้า indicator ตัวนี้จะเอาเรื่องของ Volume เข้ามาคิดด้วยครับ ซึ่งมันก็มีลักษณะคล้ายคลึงกับ Super Trend แต่มีผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน ถ้าใครยังไม่เคยใช้ลองเอาไปใช้ดูได้ครับ indicator ตัวต่อไปคือ อาร์ เอ็ม ไอ Trend ครับ ให้ทุกคนคลิกที่ อาร์ เอ็ม ไอ Trend Sniper ครับของคุณ ที แซก แปดแปด คลิกไปหนึ่งครั้งก็จะได้หน้าตา indicator ออกมาแบบนี้ครับ เจ้า indicator ตัวนี้ใช้ดูเทรนด์ได้ดีมากๆ ซึ่งความแตกต่างจากตัวเมื่อกี้ก็คือว่าเขาจะใช้เป็น อาร์ เอส ไอ มาบวกกับตัว Money Flow Index ครับ ซึ่งจุดร่วมที่เหมือนกันก็คือว่าทั้งสอง indicator นั้นใช้ volume เข้ามาเป็นส่วนประกอบ เพื่อให้เกิดสัญญาณ sell หรือสัญญาณ buy ที่แม่นขึ้นนั่นเองครับ indicator ตัวต่อไปให้ทุกคนพิมพ์คำว่า Smoothed Heikin Ashi Sam X ครับ ให้ทุกคนคลิกแบบนี้เลย indicator ตัวนี้ต้องบอกว่าผมชอบใช้มากๆ เพราะมันเอาไว้ใช้ดูภาพรวมของเทรนด์ได้ดีมากๆครับ ทำไมผมถึงบอกแบบนั้น ถ้าเกิดเปิดมาทุกคนอาจจะรู้สึกว่าพี่ก็มันก็มีบางจุดนี่นาที่มันดูภาพรวมของเทรนด์ได้ไม่ดี ทุกคนจะต้องเอามันไปปรับครับ ความหมายก็คือทุกคนจะต้องไป calibrate การใช้ indicator ตัวนี้เอาไว้ดูเทรนด์ ถ้าทุกคนมองว่าตอนนี้ตลาดเป็นเทรนด์เรียนรู้จากในอดีต แล้วให้ทุกคนทำการ double click แล้วแก้ในส่วนของ Input เพื่อทำการ calibrate มันครับ ถ้า calibrate มันเรียบร้อยแล้ว indicator ตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำงานได้ดีมากๆ เพราะมันสร้างมาจาก Heikin Ashi และมันสามารถตัดสัญญาณรบกวนจากพวก Noise ได้ดีมากๆครับ ต่อไปเรามาเข้าสู่หมวดหมู่ของ Momentum Indicator ครับ Momentum Indicator เป็น Indicator ที่ใช้ดูแนวโน้มของเทรนด์แสดงการเปลี่ยนแปลงของ Momentum เพื่อให้เราสามารถดูได้ครับว่ามันเป็นเทรนด์ Overbought Oversold Divergence หรือเปล่า Signal Line มีไหม Crossover มีไหม ซึ่งเราสามารถใช้เจ้าตัว Momentum ตัวนี้เพื่อดู Sentiment ของตลาดได้ครับ แต่หลายคนชอบเข้าใจผิดว่าการใช้ Indicator Momentum นั้นเอาไว้ใช้เพื่อเป็นสัญญาณในการเข้าเทรด แต่จริงๆแล้วเขาเอาไว้ใช้ดู Momentum ของตลาดนั่นเองครับ และก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหากันต่อผมขออนุญาตบอกเคล็ดลับดีๆสักครู่เดียวครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือกำไรจากการเทรดในพอร์ตของผม ที่ผมไม่ได้ทำการเทรดเองเลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะผมทำสิ่งที่เรียกว่า copy trade ครับ มันคือการที่เราออกออเดอร์หรือ position ตาม master trader ที่เราได้เลือกไว้ครับ เทรดเดอร์เหล่านี้เป็น full time trader ที่คอยมาเทรดให้ผม วิธีนี้จะเหมาะกับคนที่ทำงานประจำและไม่ค่อยมีเวลาเทรดเอง หรืออาจจะยังเทรดไม่เก่งครับ ซึ่งผมใช้การ copy trade บนกระดานอย่าง Bing'X ถ้าใครสนใจสามารถคลิกรายละเอียดใต้วิดีโอนี้ที่เขียนว่าสอนทำ copy trade หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถเข้ามาสอบถามในกลุ่ม Discord ได้เลยครับ ตัวแรกที่ผมจะแนะนำก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี นั่นเองครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าพี่พี่สอนตัวอื่นไปตั้งเยอะทำไมพี่ถึงมาแนะนำ เอ็ม เอ ซี ดี ผมไม่ได้บอกว่าตัวอื่นที่ผมสอนไปมันไม่ดีนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า เอ็ม เอ ซี ดี มันเหมาะกับทุกๆคนครับ ความหมายก็คือว่ามันเอาไว้ใช้ดูโมเมนตัมของตลาดได้ดีแล้ว แต่ถ้าหากทุกคนจะใช้เวอร์ชั่นที่ advance ไปมากกว่านี้ มันจะต้องไปเรียนรู้ในคลิปแยกครับ ซึ่งผมจะต้องสอนในคลิปแยก ไม่ใช่สอนแบบไวๆ แล้วก็มารวมกันแบบนี้ ดังนั้น indicator ตัวนี้ตัวแรกที่เหมาะกับการดูโมเมนตัมผมก็ยังยกให้ เอ็ม เอ ซี ดี แบบมาตรฐานอยู่ครับ ซึ่งข้อเสียของมันที่ผมไม่ค่อยชอบก็คือว่าเจ้า เอ็ม เอ ซี ดี มาตรฐานเนี่ยมันไม่มีจุด Overbought หรือ Oversold นั่นเองครับ ตัวต่อไปนะครับ หลายคนอาจจะแปลกใจก็คือ อาร์ เอส ไอ ของเรานั่นเองครับ Indicator อาร์ เอส ไอ ก็ยังเป็นที่นิยมและสามารถใช้ได้ดีอยู่ ซึ่งมันสามารถเอาไว้ใช้ดูจุด Overbought ได้ แล้วก็สามารถเอาไว้ใช้ดูจุด Oversold ได้ครับ แต่อย่างที่ผมบอกเนาะ ผมทำคลิปเกี่ยวกับ อาร์ เอส ไอ ไปเยอะมาก ว่าทำอย่างไรเราจึงจะสามารถตั้งค่า อาร์ เอส ไอ ได้ดีที่สุด และไม่โดนหลอกในการเทรดนั่นเองครับ indicator ตัวสุดท้ายในหมวดหมู่ของ Momentum ผมก็ขอยกให้ Stochastic ครับ Stochastic แบบธรรมดาเลย ถ้าเกิดทุกคนเปิดมาทุกคนก็จะเจอว่า อ้าวพี่สรุปยังไงเนี่ย indicator Momentum เนี่ยจะยกตัวอย่างแต่ indicator พื้นฐานหมดเลยเหรอ มันไม่มีตัวอื่นเลยเหรอ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าถ้าเกิดทุกคนลองใช้ indicator Momentum ในตลาด ทุกคนก็จะพบครับว่าส่วนมากแล้วนะครับ มันจะเป็นการปรับแต่งของ creator แต่ละคนต่างๆกันไป แต่โดยปกติเขาจะเอาโค้ดพวก Sto อาร์ เอส ไอ หรือ แมค ดี เนี่ยแหละครับ ไปเปลี่ยนหน้าตาของมัน เพราะพื้นฐาน indicator ตัวเดิมมันสามารถทำงานได้ดีอยู่แล้วครับ ซึ่ง Sto เนี่ยเราจะสามารถใช้เพื่อเป็นสัญญาณหรือ Signal ในการเข้าได้ด้วยครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยบอกว่า Indicator Momentum อย่าใช้เป็นสัญญาณ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีโมเมนตัมตัวอื่นๆที่เราใช้อยู่แล้ว เราสามารถใช้ Sto ไม่ต้องในฐานะของโมเมนตัมก็ได้ครับ แต่ใช้ในฐานะของ indicator ที่ใช้เพื่อบอกสัญญาณการเทรดได้ด้วย ดังนั้นในหมวดหมู่ของโมเมนตัมผมก็ยังยกให้ Stochastic ครับ indicator ในหมวดหมู่ต่อมาคือ Volatility Indicator ครับ จะสามารถทำให้เราช่วยดูว่าการเปลี่ยนแปลงของราคาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงหรือความผันผวนที่มากน้อยแค่ไหน ซึ่งมันจะแสดงออกมาเป็นระดับเป็นเลเวลครับ ซึ่งเราสามารถวัดค่าเฉลี่ยมันออกมาได้ด้วยการใช้ indicator ต่างๆเหล่านี้ครับ ซึ่ง indicator ในหมวดหมู่นี้ตัวแรกเลยผมขอยกให้ Bollinger Band ครับ แบบธรรมดาเลยก็ได้ ถ้าทุกคนใช้ตัว Bollinger Band นะครับ ทุกคนก็จะมองเห็นว่ามันสามารถใช้เพื่อมองว่าราคานั้นกลับเข้าสู่จุด mean reversion แล้วหรือยัง ก็คือเส้นตรงกลางนั่นเอง เมื่อใดก็ตามนะครับ หากราคามีการทะลุกรอบขึ้นไป เราก็อาจจะคาดการณ์ได้ครับว่าณจุดตรงนี้อาจจะมีการกลับตัวของราคา หรือถ้าราคาวิ่งมาทะลุกรอบล่าง ก็อาจจะมีการกลับตัวของราคาเพื่อวิ่งกลับไปหาตัว mean reversion นั่นเองครับ หรือจุดไหนที่รู้สึกว่าความผันผวนของตลาดมันต่ำเข้าเทรดจุดนี้น่าจะเสี่ยง Bollinger Band ก็จะแสดงออกมาเป็นกรอบแคบๆแบบนี้ครับ เพื่อบอกเราว่าบริเวณนี้มันผันผวนต่ำนะ ถ้าจะเทรดต้องดูดีๆ ประมาณนี้เลยครับ ตัวต่อไปผมยกให้ ที ที เอ็ม Squeeze ครับ ซึ่ง Creator ที่ทำออกมาจะเห็นว่ามันมีเยอะมากๆ ซึ่งผมจะแนะนำให้ใช้ตัว ที ที เอ็ม Squeeze Pro ตัวนี้ครับ คลิกไปหนึ่งครั้งเราก็จะได้หน้าต่าง indicator ออกมาแบบนี้ครับ ซึ่งเจ้า indicator ตัวนี้มันเอาไว้ใช้เพื่อบอกได้ครับว่าณจุดบริเวณไหนที่มันมีการ squeeze การ squeeze ก็คือการบีบของราคาที่ราคายังไม่เลือก ถ้าเกิดเราเทรด breakout เนี่ย indicator ตัวนี้เหมาะมากๆ ยกตัวอย่างเช่นบริเวณนี้ครับ ถ้าเกิดราคามันมีการบีบตัวนะครับ บีบตัวหนักๆเนี่ยแบบนี้เราจะยังไม่เข้าเทรด แต่เมื่อใดก็ตามนะครับที่มันเกิดแท่ง volume ทะลุออกมาแบบนี้ได้แสดงว่าตรงเนี้ยอาจจะเกิดการ breakout และราคาก็มีทิศทางที่จะวิ่งลงมานั่นเองครับ ตัวต่อไปให้ทุกคนพิมพ์คำว่า Revolution Volatility Band นะครับ ของคนที่มีคนใช้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ก็คลิกไปตัวนี้เลย หลังจากนั้นปิดไปเลยครับ เจ้า indicator ตัวนี้เอาไว้โชว์เพื่อให้เราเห็นว่าณจุดใดของราคาที่มันมีความผันผวนต่ำๆมากๆ ซึ่งการผันผวนต่ำๆแบบนี้มันเอาไว้ใช้ดูสำหรับ pattern ไม่ว่าจะเป็น flag triangle wedge สามารถใช้ดูได้หมดเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ทำการตี pattern เหล่านี้มา หรือว่าทำการวาด pattern ไว้แล้ว และอยากจะรู้ว่าจุดเนี้ยมันบีบตัวไหม หรือราคามันมีความผันผวนต่ำไหม เอา indicator ตัวนี้ไปใช้ได้เลยครับ รับประกันว่าใช้ได้ดีอย่างแน่นอนหมวดหมู่ถัดไปก็คือ Indicator Volume ครับ จริงๆ Indicator Volume มีความสำคัญมาก เพราะมันจะเอาไว้ช่วยวิเคราะห์ปริมาณของตลาดได้ถูกต้อง ถึงแม้เราจะทำการตีการวิเคราะห์ price action มามากน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าการเทรดแต่ละครั้งมันมีปริมาณการเทรดอยู่ที่เท่าไหร่ ก็เป็นไปได้ยากครับที่เราจะเดา sentiment ของตลาดได้ถูก ดังนั้น Volume ตัวแรกให้ทุกคนคลิกที่คำว่า Indicator เนาะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับว่า Volume Heat Map ของคนที่มีคนใช้ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย คนที่ผมติด Favorite ไว้ตัวนี้ คลิกไปเลย ปิดหน้าต่างไป เรามาดูกันนะครับ เจ้า Heat Map ตัวนี้สามารถประเมินสถานการณ์ของ Volume ได้ โดยดูจากสีแล้วก็แท่งเทียนที่เกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าแท่งราคานะครับ เกิดการวิ่งมาอยู่ดีๆ ด้วย Volume ที่ประมาณหนึ่ง แล้วอยู่ดีๆ สมมุติว่าเราเนี่ยตีไว้เพื่อรอว่าเฮ้ยตรงเนี้ยจะ break out ไหม แล้วมีการ break out จริงๆ และเจอแท่งตัว Volume แดงขึ้นมาแบบนี้ เราสามารถที่จะ follow โดยการเปิด sell position แบบนี้ได้เลยครับ ซึ่งผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ว่าตอนนี้ผมกำลังเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจเรียนคอร์สออนไลน์กับผม แบบถามตอบได้สดๆ ให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ ซึ่งฟรี ร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่สามารถสมัครได้ทั้งหมด ซึ่งผมจะสอนให้กับผู้ที่สมัครและลงทะเบียนใต้คลิปนี้เท่านั้น เนื้อหาจะมี สอง หัวข้อที่สำคัญสุดๆ ที่ผมไม่เคยสอนที่ไหน หรือสอนลงช่องมาก่อนครับ ใครสนใจอยากสมัครให้คลิกลงทะเบียนใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วมาเจอกันนะครับ แอบบอกไว้นิดนึงว่าคอร์สเนี้ยจริงๆแล้วเหมาะกับทุกคนที่ทำการเทรดในตลาดอยู่แล้ว ไม่อยากให้ทุกคนพลาดจริงๆครับ สามารถกดสมัครที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ซึ่งการที่มี Heat Volume แบบนี้อาจจะเป็นสัญญาณการก้าวเข้ามาของเจ้าตลาดได้นั่นเองครับ ตัวต่อไปก็คือ โอ บี วี นั่นเองครับ หรือ On Balance Volume On Balance Volume ตัวนี้มันเป็นการเอา Volume ในฝั่งของขาขึ้นและขาลงจับมันมา versus กันครับ แล้วก็พลอตออกมาว่าแท้จริงแล้วเนี่ย sentiment ของตลาดมันควรจะเป็นแบบไหน ตอนไหนที่มี volume เยอะหรือว่าตอนไหนที่มี volume น้อย ซึ่งเราเอาไว้ประเมินภาพรวมของตลาดอย่างคร่าวๆได้ครับว่าเฮ้ยในอดีตตรงจุดนี้นะครับ volume มันเคยขึ้นมาถึงประมาณนี้เลย ตรงจุดนี้ volume มันต่ำลงไปมากๆเลย ซึ่งเราสามารถเอามาดู balance volume ของตลาดได้นั่นเองครับ ซึ่งโดยปกติคนที่ใช้เซียนๆหรือว่าเก่งๆเนี่ยสามารถใช้ indicator ตัวนี้เพื่อเอาไว้ tracking พวกสถาบันการเงิน หรือพวก Smart Money Guy ได้ด้วยครับ ตัวต่อไปก็คือตัว Volume Composition ครับ ให้ทุกคนคลิกของคนที่มีคนใช้ประมาณ สามพัน คลิกแบบนี้ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัว Volume Composition ตัวเนี้ยมันเป็นการดู Volume ที่ละเอียดมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้หรืออยากจะดู Volume ตัวนี้ และอยากจะเข้าใจมันจริงๆเนี่ย ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ผมจะทำคลิปแยกมาสอนให้สำหรับตัว Volume Composition เพราะมันจะเป็น indicator ขั้นสูงครับ ที่สามารถบอกข้อมูลของ Volume ให้เราได้โดยละเอียดมากๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรารู้ข้อมูลเหล่านี้นะครับ เราสามารถใช้ข้อมูลตรงนี้เพื่อ follow กิจกรรมที่อาจจะกำลังเกิดขึ้น ว่าคนในตลาดนั้นกำลังจะคิดและจะทำอะไรอยู่นั่นเองครับ indicator กลุ่มต่อไปก็คือพวก Range Indicator ครับ กลุ่ม indicator พวกนี้จะเอาไว้ช่วยระบุว่าเมื่อใดที่ตลาดมีแนวโน้ม หรือเมื่อใดที่ตลาดไม่มีแนวโน้ม ก็คือเอาไว้ดูเทรนด์นั่นแหละครับ แต่มันจะเอาไว้ช่วยดูได้อย่างชัดเจนขึ้นครับว่า ตอนนี้เทรนด์มันแข็งแรงขนาดไหน เทรนด์มันอ่อนขนาดไหน ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น indicator ที่เอาไว้ดูเทรนด์ธรรมดาเนี่ยเขาจะไม่ได้วัดตรงนี้นะครับ ซึ่ง indicator ตัวที่หนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำในหัวข้อนี้ก็คือ เอ ดี เอ็กซ์ ครับ ให้ทุกคนคลิกที่ indicator ตัวพื้นฐานได้เลยนะครับ เจ้า เอ ดี เอ็กซ์ ถ้าเกิดทุกคนคลิกขึ้นมา มันจะสามารถเอาไว้บอกเราได้ครับว่า ณ ตอนนี้ตลาดเนี่ยไม่มีการเป็นเทรนด์ ณ ตอนนี้ตลาดเนี่ยกำลังจะมีการวิ่งขึ้นเพื่อเป็นเทรนด์ขึ้นไป ซึ่งโดยปกติแล้วเราจะใช้เจ้าตัว เอ ดี เอ็กซ์ เพื่อเปรียบเทียบกับค่าที่มันสามารถทำได้ครับ ถ้าเกิดว่าค่ามันมีค่าจำเพาะค่าหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของกราฟกราฟนั้น แล้วถ้า เอ ดี เอ็กซ์ สามารถที่จะทะลุเกินค่าของกราฟกราฟนั้นขึ้นไปได้ เราก็จะมองว่าณจุดตรงนี้นั้นตลาดกำลังทำเทรนด์แล้วนั่นเองครับ หรือถ้าบริเวณนี้นะครับ เอ ดี เอ็กซ์ สามารถทะลุค่าที่เราบอกได้แล้ว แสดงว่าตลาดนั้นก็จะเป็นเทรนด์แล้ว แต่ผมไม่ได้บอกนะครับว่าจะเป็นเทรนด์ขาขึ้นหรือขาลง ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครอยากรู้ก็ต้องไปศึกษาเรื่อง เอ ดี เอ็กซ์ เอาลึกๆนะครับ ตัวต่อไปก็คือ Andean Oscillator ครับ จริงๆแล้ว indicator ตัวนี้ผมเคยใช้มาแล้วบ่อยด้วยนะครับ ของคนที่ชื่อ Alex Glover นะครับ คลิกไปเลย เจ้าตัว Andean Oscillator เนี่ยสามารถดูได้เลยครับว่าเทรนด์หรือแนวโน้ม range ของตลาดตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าเส้นสีเขียวเนี่ยมันอยู่ต่ำมากๆ แสดงว่าตอนนี้ตลาดที่เป็นฝั่งหมีเนี่ยชนะ และตลาดที่เป็นฝั่งหมีที่ชนะนี้นะครับ Signal Line จะบอกให้เรากด sell ตอนไหนก็ดูได้จากเส้นสีส้ม แล้วถ้าเกิดว่ากราฟมัน run มาอยู่ดีๆนะครับ เส้นสีแดงตกลงไปแบบนี้ แล้วเส้นสีเขียวตัดขึ้นมาโดยมีทิศทางของกราฟที่ชันแบบนี้ สามารถบอกได้เลยครับว่าตอนนี้เทรนด์หรือว่าโมเมนตัมของตลาดเนี่ยกำลังเป็นขาขึ้นแล้วนั่นเองครับ ตัวต่อไปก็คือ Squeeze Index ครับ ให้ทุกคนพิมพ์คำว่า Squeeze ตามด้วยคำว่า Index ของคนที่ชื่อ Luxalgo Indicator ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมักจะเลือกมาหยิบใช้อยู่บ่อยๆนะครับ เพราะมันสามารถทำให้เราเห็นได้เลยครับว่า ณบริเวณไหนของตลาดที่ไม่เป็นเทรนด์ก็คือช่วงนี้เป็น sideway ใช่ไหมก็โชว์แบบนี้ครับ ช่วงไหนที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นเทรนด์วิ่งลงมาเขาก็จะโชว์แบบนี้ ช่วงไหนที่เป็น sideway อีกก็จะโชว์ตรงนี้อีก ซึ่งผมจะบอกว่าไอ้ที่โชว์ตรงนี้นะครับ มันค่อนข้างจะละเอียด ซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นแบบนี้นะครับ ทุกคนจะต้องซูมลงไปเล่นใน time frame ที่เล็กกว่า เช่นว่าสมมติตรงนี้นะครับ มันเป็น sideway ใช่ไหม แล้วตรงนี้ครับเป็นเทรนด์ใช่ไหมครับ ให้ทุกคนซูมเข้าไปเล่นในบริเวณนี้ใน time frame ที่เล็กกว่า เพื่อที่จะได้มองว่า อ๋อ ตอนนี้เราจะทำการเทรดในเฉพาะทิศทางขาขึ้นเท่านั้น ซึ่งเราสามารถใช้ตัว Squeeze Index ของ Luxalgo นี่แหละครับ มาดูแนวโน้มหรือทิศทางของเทรนด์ได้ indicator ในหมวดหมู่ต่อไปคือ Price Action Indicator ครับ ต้องบอกก่อนว่ามันเอาไว้ช่วยระบุโซนของ price action ได้จริง แต่ว่ายังไงก็ยังไม่สามารถมาแทนวิธีการดู price action แบบ real time ได้ เพราะเจ้า indicator พวกนี้ครับ มันจะพลอตสิ่งที่เห็นออกมาจากในอดีต แล้วค่อยพลอตออกมาดังนั้น มันเหมาะสมกับใครที่ไม่อยากจะไปวาดอดีตเยอะๆ ก็ใช้ indicator ในหมวดหมู่นี้เล่นได้เลยครับ ตัวแรกให้ทุกคนพิมพ์คำว่า volume ตามด้วยคำว่า base support resistance zone ครับ ให้คลิกไปเลยที่มีคนใช้ประมาณ หมื่นสามพัน รอ indicator มันโหลดสักครู่ก็จะได้หน้าตามาแบบนี้ครับ ทุกคนสามารถเอาไว้ดู support and resistance ได้ครับว่าตรงไหนคือจุดไหน และทุกคนจะยังสามารถตั้งค่ามันได้อย่างละเอียดด้วย ซึ่งผมมองว่าการดูและการมองเห็นในหลาย ๆ time frame รวมกันแบบนี้ มันเป็นอะไรที่ดีโคตรๆครับ ตัวต่อไปก็คือ Trend Line ครับ ให้ทุกคนคลิกที่เขียนว่า Trend Line เจ ดี นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้ง ทุกคนก็จะได้หน้าตา Trend Line ออกมาแบบนี้ โดยปกติเวลาเราใช้ Trend Line หรือเราทำการตี Trend Line ใช่ไหมครับ เราก็จะตีเองเพื่อดูว่า price action ของกราฟเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากตีเราจะใช้ indicator นะครับ ตีไม่ว่าจะเป็นตีพวกจุด breakout ตีพวกว่า Trend Line มันจะย่อมันจะ pull back ยังไง ใช้ indicator ตัวนี้ทีเดียวก็จบเลยครับ มีคนตี Trend Line ให้เรียบร้อยเลย ตัวต่อไปให้ทุกคนพิมพ์คำว่า candlestick pattern ครับ ให้คลิกของคนที่มีคนใช้ประมาณ ส สองหมื่นห้าพัน ซึ่งเยอะมากๆนะครับ คลิกไปปุ๊บ เราจะเห็น pattern ของ candlestick เลยครับ จากปกติที่เราจะต้องจำใช่ไหมครับว่าอันไหนคือ bullish engulfing อันไหนคือ bearish อันไหนคือ doji พวกแท่งเทียนพวกนี้ครับ มันสามารถพลอตได้โดยการใช้ indicator ตัวนี้เลย ดังนั้นใครที่ทำการเทรดแบบ price action เนี่ยไม่ต้องไปจำตัว pattern ของแท่งเทียนให้ยุ่งยากครับ ก็ใช้ indicator ตัวนี้เลย ใช้ย่นระยะเวลาได้ดีมากๆเลยครับ indicator กลุ่มต่อมามาถึง Smart Money Concept Indicator แล้วครับ ในหมวดหมู่นี้เราจะใช้ indicator เพื่อดูการเทรดสำหรับการเล่นแบบรายใหญ่ หรือ Smart Money นั่นเอง เช็คว่าเงินไหลเข้าสู่ตลาดหรือยัง เช็คว่านักเทรดรายใหญ่หรือสถาบันการเงินทำตลาดแบบไหน ซึ่งตัวแรกนะครับ ให้ทุกคนพิมพ์คำว่า Smart Money Concept ครับ แล้วคลิกที่คำว่า probability ที่มีคำว่า expo วงเล็บต่อท้ายที่มีคนใช้ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ คลิกไปเลยนะครับ หลังจากนั้นปิดไปนะครับ เราสามารถใช้ดูได้ครับว่าตรงไหนมันคือ บี เอ็ม เอส Break in Market Structure และถ้าเราลองเลื่อนมาเราก็จะเห็นว่า เฮ้ย อนาคตเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น Break in Market Structure หรือมันจะเกิด Change of Character มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ามันเกิด บี เอ็ม เอส เนี่ยก็แสดงว่าตลาดอาจจะวิ่งต่อไปในทิศทางของขาลงนั่นเอง ซึ่งมันสามารถ predict แล้วก็ทำนายได้ด้วยครับ ผมก็เลยมองว่าตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่เจ๋งมากๆสำหรับการเล่นในศาสตร์ Smart Money นั่นเอง ตัวต่อไปครับ ผมเชื่อว่าถ้าไม่มีตัวนี้หลายคนคงจะหงุดหงิดกับผมแล้วแหละครับ Smart Money Concept ของ Luxalgo ครับ ก็คลิกไปเลยครับ ตัวนี้ผมเคยสอนลงช่องด้วยนะครับ แบบละเอียดเลยว่าเออ indicator ตัวนี้มันใช้ยังไงตั้งค่ายังไง ซึ่งถ้าเราดับเบิลคลิกขึ้นมาเนี่ย เราจะเจอการตั้งค่ามันเยอะแล้วก็ละเอียดมาก ซึ่งทุกคนสามารถไปดูได้ผมทำคลิปสอนไว้แล้วด้วย ถ้าเข้าใจการตั้งค่า ตัวไหนคือ บี โอ เอส ตัวไหนคือ Change of Character Equal High Equal Low Weak High Strong Low สามารถหาได้หมดเลย Demand Supply Fair Value Gap ทั้งหมดรวมอยู่ใน indicator ตัวเดียวแล้ว ดังนั้นทรงพลังสุดๆ ผมก็ต้องยกให้ของ Luxalgo เลยครับ ต่อไปตัวสุดท้ายของ Smart Money ให้ทุกคนพิมพ์คำว่า Order Blocks Finder ครับ ของคนที่มีคนใช้ประมาณ หมื่นห้าพัน คลิกไปแบบนี้เลยนะครับ ปิดไปปุ๊บ เราจะเจอเลยครับว่า Order Blocks จุดไหนที่มันมีประสิทธิภาพ bearish ใช่ไหม bullish ใช่ไหม เขาจะพลอตออกมาให้เราเห็นแบบนี้เลยครับ ซึ่ง indicator พวกนี้นะครับ ถ้าใช้ร่วมกับตัวอื่นๆ แล้วจะทำให้การเทรด Smart Money เนี่ย เป็นอะไรที่ทรงพลังแล้วก็มีความแม่นยำสุดๆครับ ทุกคนก็อาจจะเห็นว่า เฮ้ย ราคาวิ่งขึ้นมาที่จุดนี้ทำไมมันถึงโดนกดลงล่ะ ก็เพราะจุดนี้มี bearish order block อยู่นั่นเอง หรือราคาวิ่งลงมาที่จุดนี้ทำไมถึงดีดขึ้นล่ะ ก็ตรงนี้เคยมี bullish order block อยู่นั่นเอง อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นอะไรที่ทรงพลังมากๆ ถ้าใครอยากดูลองคอมเมนต์ไว้ครับ เดี๋ยวผมจะทำแบบละเอียดมาให้ดูครับ ต่อไปก็มาถึงหมวดหมู่สุดท้ายแล้ว นั่นก็คือ Machine Learning Indicator หรือ Indicator ประเภท เอ ไอ นั่นเองครับ เจ้า Indicator ประเภทนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า มันเป็นการใช้อัลกอริทึมในการมาวิเคราะห์กราฟ ด้วยเทคนิคที่เราเรียกว่า Machine Learning ถ้าเกิดพูดในศาสตร์ปัจจุบันเนี่ยเราก็สามารถ let's say ได้ครับว่ามันคือ เอ ไอ คอมพิวเตอร์นั่นเอง ซึ่งมันจะใช้วิธีการประมวลผลโดยใช้อัลกอริทึมที่เกิดขึ้นมา หมายความว่ากราฟเรียลไทม์ในปัจจุบัน แล้วนำมา improve ระบบของตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ ความหมายก็คือว่าถ้าเกิดทุกคนเนี่ยใช้มันไปเรื่อยๆ มันจะแม่นยำและดีขึ้นไปเรื่อยๆ นั่นเองครับ ซึ่งผมขอแนะนำทั้ง สาม ตัวรวมกันไปเลยนะครับ เป็น สาม ตัวที่ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยถ้า Machine Learning เพื่อหาจุดเข้าและจุดออกดีที่สุดก็คือ สาม ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นทั้ง สาม ตัวเรียงกันเลยครับ จะมี Machine Learning ของ Lorentzian Classification เค เอ็น เอ็น Base แล้วก็ตัว Logistic Regression ให้ทุกคนคลิกไป สาม อันเลยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาปิดตาเอาแล้วดูไปทีละอันนะครับ อันนี้ผมขอรวบเลยเนาะ คลิปมันน่าจะยาวเกินนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ รวบไปแบบนี้เลย เรามาดูตัว Lorentzian Classification ก่อนนะครับ นี่คือสัญญาณในการ sell เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปนี่คือสัญญาณในการ buy แล้วก็นี่คือสัญญาณในการ sell จะเห็นว่าความแม่นของ indicator ตัวนี้แม่นมากๆ และถ้าเราลองซูมเข้าไปดูด้านขวาครับ เราก็จะเห็นอัตรา win rate ด้วยว่าเทรดมาทั้งหมดหกสิบสอง ครั้ง win rate เนี่ยอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดสี่ ซึ่งแม่นมากๆครับ ดังนั้น Lorentzian Classification ผมยกให้เป็นหนึ่งใน Machine Learning ที่ผมรู้สึกว่าดีที่สุดตลอดกาลเท่าที่ผมเคยใช้มาครับ ตัวต่อไปมันคือ เค เอ็น เอ็น Base ครับ คล้ายคลึงกันเลยกับตัว Machine Learning ของ Lorentzian ครับ แต่อัลกอริทึมในการเล่นนั้นต่างกัน ซึ่งวิธีการใช้งานจะแนะนำใช้เวลาที่ทุกคนเนี่ยมองเห็นแล้วว่าตอนนั้นมันเป็นเทรนด์แล้วอยากจะหาจุดเข้า พี่ครับผมจะเข้าตรงไหนดี ซึ่งไม่รู้ว่าจะเข้ายังไง หรือว่าจะเอาสัญญาณอะไรมาประกอบนะครับ ก็เอา เค เอ็น เอ็น ไปเลยครับ หาจุดเข้าในระหว่างเทรนด์โดยใช้ Machine Learning ให้เราสามารถเห็นจุดได้แตกต่าง และมันจะแม่นยำขึ้นไปเรื่อยๆ ที่ทุกคนใช้ครับ ต่อไปตัวต่อไปก็คือ Logistic Regression ครับ ตัวนี้จะแตกต่างจากตัวเมื่อสักครู่เล็กน้อยตรงที่ว่า Machine ตัวนี้นะครับจะใช้ตัว Binary มาประมวลผลในการซื้อขายครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าสัญญาณเนี่ยจะออกเยอะมากๆ แต่วิธีการเล่นก็ยังคงเหมือนเดิมครับ ก็คือหาเทรนด์ให้เจอ แล้วไม่รู้ว่าจะเข้าตรงไหน ใช้ indicator ของ Machine Learning เป็น Signal ในการเข้า แบบนี้จะถือว่า work มากๆครับ และนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมแนะนำแล้วทั้ง ยี่สิบสี่ indicator สำหรับวันนี้ ถ้าใครเห็นว่า indicator ตัวไหนเป็นประโยชน์ หรือว่าอยากจะให้ผมทำ indicator ตัวไหนเพิ่มเติมเนี่ย สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สัญญาว่าถ้ามีเวลาจะทำให้แล้วก็จะเข้ามาตอบให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับวันนี้อีกเช่นเคยครับ ไม่ใช่ว่าถ้าเกิดว่าจะคอมเมนต์เนี่ยต้องอยากได้หรือว่าอยากดูนะครับ ใครที่มีความคิดเห็นแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันครับ สัญญาว่าถ้ามีเวลาก็จะเข้ามาตอบให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ